ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World ดินแดนที่พลังผสานความแม่นยำ และความมุ่งมั่นผสาน สมรรถนะวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่ง สู่สิ่งที่พิเศษ อย่างแท้จริงสิ่งที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆภายใต้เงาของห้องปฏิบัติการวิศวกรรมของญี่ปุ่น นั่นคือ Isuzu KB65 ปี 2026 นี่ ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาธรรมดาแต่มันคือเครื่องจักรที่ออกแบบมาเพื่อพลิกโฉมมุมมองของเราเกี่ยว กับความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือ และความทนทานในโลกแห่งความเป็นจริง KB65 เป็นตัวแทนของความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งแบบฉบับดั้งเดิม และนวัตกรรมสมัยใหม่ ซึ่งเป็นการผสมผสานที่ Isuzu เท่านั้นที่ดูเหมือนจะเชี่ยวชาญได้อย่างแนบเนียน เมื่อมองแวบแรก KB65 ปี 2026 ดูแข็งแกร่งบึกบึนและมั่นใจ รถกระบะที่ท้าทายเส้นทางข้างหน้า ไม่ใช่แค่ขับผ่านเฉยๆด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ไฟหน้าเลดเมทริกซ์ที่คมชัดยิ่งขึ้น กระจังหน้าโครเมียมที่กว้างขึ้น พร้อมแถบสีดำ และไฟส่องสว่างเวลากลางวันอันเป็นเอกลักษณ์ที่ทอดยาวไปตามด้านข้างราวกับดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยบุคลิกโดดเด่น สะดุดตาแต่ยังคงความสดใหม่ ผสาน DNA ความแข็งแกร่งแบบ Isuzu ไว้อย่างเหนียวแน่น แต่แฝงไว้ด้วยเกราะแห่งอนาคต รูปลักษณ์ของ KB65 สูงกว่ารุ่นก่อนหน้าเล็กน้อยทำให้มีระยะห่างจากพื้นเพิ่มขึ้น และโดดเด่นบนท้องถนนเส้นสายฝากระโปรงที่เฉียบคม และซุ้มล้อที่แข็งแรงยิ่งขึ้น ช่วยเสริมรูปลักษณ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันอย่างเงียบๆนับเป็นสัมผัสเล็กๆ แต่ชาญฉลาดสำหรับรถยนต์ที่สร้างขึ้นเพื่อการขับขี่ทั้งในเมือง และเส้นทางบนภูเขาแผงตัวถังเสริม ด้วยเหล็กกล้าแรงดึงสูงน้ำหนักเบารับประกันความทนทาน โดยไม่เพิ่มน้ำหนักที่ไม่จำเป็น เรื่องราวที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นภายใต้ฝากระโปรง Isuzu ได้เปิดตัวเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตร ที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ ให้แรงบิดที่มากขึ้น การตอบสนองที่ดีขึ้น และการปล่อยมลพิษที่ต่ำลงกว่าเดิมขุมพลังนี้ ให้กำลัง 210 แรงม้า และแรงบิด 510 นิวตันเมตร มอบแรงฉุดที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ทุกเมื่อที่ต้องการ KB65 ใหม่ ยังมาพร้อมกับระบบไฮบริดอ่อน 48 โวลต์ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรถกระบะของ Isuzu มอบอัตราเร่งที่นุ่มนวลขึ้น ตอบสนองคันเร่งได้ดีขึ้น และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นระหว่างการเดินทางไกล ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนมาใช้ ท่อไฟฟ้าแต่คือการเพิ่มความชาญฉลาดยิ่งขึ้น เมื่อจับคู่เครื่องยนต์กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดเจเนเรชันใหม่ของ Isuzu คุณจะได้รับพลังที่ราบรื่นไม่ว่าคุณจะขับขึ้นเนินสูงชันลากจูงสัมภาระหนัก หรือเพียงแค่ขับขี่บนทางหลวงนอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ซึ่งปรับการกระจายกำลังระหว่างล้อหน้า และล้อหลังโดยอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ซึ่งหมายความว่ามีการยึดเกาะสูงสุดในโคลนทรายหิมะหรือฝนไม่ว่าธรรมชาติจะพาคุณไปอย่างไร KB65 ก็พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ก้าวเข้าไปภายในคุณจะพบกับห้องโดยสาร ที่ให้ความรู้สึกเหมือน SUV ระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง Isuzu ได้นำเสนอจุดเด่นของรถในกลุ่มรถหรูอย่างชัดเจน ด้วยวัสดุสัมผัสนุ่มพิเศษผิวอลูมิเนียมขัดเงา และระบบอินโฟเทนเมนต์ดิจิทัลขนาด 12 นิ้ว พร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่รุ่นใหม่แสดง ข้อมูลสำคัญทั้งหมดตรงหน้าคุณตั้งแต่ข้อมูลการยึดเกาะถนนออฟโรด ไปจนถึงการกระจายแรงบิดแบบเรียลไทม์แม้แต่พวงมาลัย ก็ได้รับการออกแบบใหม่ ให้มีความสปอร์ตแต่ใช้งานได้จริง พร้อมระบบควบคุมโหมดการขับขี่ในตัวที่ให้คุณเปลี่ยนจาก Eco เป็นสปอร์ตหรือเธอ